ทางด้านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับในฐานะกำกับดูแลสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติหรือว่าสทบขออภัยครับสทบเป็นประธานเปิดงานสร้างเศรษฐกิจฐานรากสร้างชาติมั่นคงภายใต้โครงการเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากเพื่อการพัฒนาหมู่บ้านและก็ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืนอันนี้ก็จัดขึ้นที่ฟาร์มของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีหรือว่าฟาร์มโคเนื้อวากิวครับที่จังหวัดนครราชสีมาครับโดยนายอนุชานาคาศัยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าประเทศไทยจะมีอาคารปฏิบัติการชำแหละแล้วก็ตัดแต่งเนื้อโคมาตรฐาน จี เอ็ม พี แล้วก็ฮาลาลเพื่อการส่งออกที่ได้มาตรฐานแห่งแรกของประเทศ ซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับถือว่าเป็นสถานที่ในการวิจัยพัฒนาและสร้างระบบนิเวศด้านการผลิตโคไทยวากิวเพื่อให้เป็นอาหารปลอดภัยตลาดห่วงโซ่การผลิตส่งผลต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภคโดยเฉพาะในตลาดต่างประเทศครับทำให้การส่งออกเนื้อวัวมากยิ่งขึ้นสร้างมูลค่าทางการตลาด ซึ่งเมื่อตลาดมีความต้องการมากขึ้นก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวมีรายได้มากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ คาดว่าในปีนี้จะมีการบริโภคเนื้อโค ปริมาณนะครับ ห้าสิบหกจุดแปดสี่หก ล้านตัน โดยสหรัฐอเมริกามีการบริโภคมากที่สุดปริมาณ สิบสองจุดหนึ่งแปดห้า ล้านตันรองลงมาได้แก่จีนครับ สิบจุดสามสามศูนย์ ล้านตัน แล้วก็บราซิล เจ็ดจุดห้าสี่เจ็ด ล้านตัน จากความต้องการโคเนื้อในตลาดโลกนะฮะสอดคล้องกับการที่กองทุนหมู่บ้านได้ทำโครงการโคล้านครอบครัวทำให้ประชาชนมีโอกาสจับเงินแสนจับเงินล้านได้จากการทำอาชีพเกษตรกรนะเป็นปศุสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงโคครับเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงน้อยอีกทั้งทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรมีการสนับสนุนสินเชื่อให้กับกองทุนหมู่บ้านเป็นแหล่งเงินทุนให้กับสมาชิกกู้ยืมเงินสำหรับการเลี้ยงโคกระบือแพะและก็แกะครอบครัวไม่เกิน ห้าหมื่น บาทคาดว่า สาม ปีนี้จะสามารถคืนทุนได้โดยตั้งแต่ปีที่สี่เป็นต้นไปจะเป็นกำไรของพี่น้องประชาชนครับ สำหรับวัวพันธุ์โคราชวากิวเนี่ยนะได้นำวัววากิวแท้จากญี่ปุ่นเอามาผสมกับวัวไทยครับแล้วก็นำวัวลูกครึ่งมาทำการขุนเลี้ยงตามกระบวนการผลิตวัววากิวของญี่ปุ่นทุกขั้นตอนเพื่อมีไขมันแทรกในเนื้อสูงขึ้นทำให้เนื้อวัวมีคุณภาพดีเทียบเท่ากับเนื้อวากิวออสเตรเลียแต่ว่าราคามันถูกกว่าสามารถลดการนำเข้าเนื้อวัวจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดีและยังช่วยส่งเสริมให้ประชาชนผู้ทำอาชีพเกษตรปศุสัตว์โดยเฉพาะการเลี้ยงวัวมีรายได้สูงขึ้นด้วยครับ
อันนี้คือข้อเท็จ